เป็นไงครับ TS90 นี่ครับ TS90 ครับ ใครที่ตามหา 6640 TS90 เป็นตัวเลือกครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง Power Star เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นปีที่ใหม่กว่า แล้วก็มาดูใกล้ๆกัน เป็นเครื่อง 90 นะ ปั๊ม H จะเป็นปั๊ม H ลายนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นลายสกอตแต่ถ้าปกติแล้วมันจะเป็นปั๊ม H เรียบ อันนี้จะเป็นตัวปั๊มลายตัวนี้ จะแรงอัดฉีดน้ำมันก็จะดีกว่าครับ มี4สูบ90 แรงม้าครับ แล้วก็ TS90 จะเป็นคานหน้า New Holland เท่านั้นครับ ไม่มีคานหน้าคาราโลนะครับ อันนี้เป็นรถเก่านอกไม่เคยใช้งานในไทยครับ แล้วก็นี่เกียร์มาดูเกียร์อะไรครับท่านผู้ชม เกียร์ 12x12 เกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้า อันนี้ไม่ใช่ตู้แอร์ของมันครับ เขาเรียกว่าเป็นตู้เก่งแบบตู้ครอบสามารถติดตั้งแอร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาคอมเมนต์ภาพโดยภาพรวมภายนอกว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้รู้สเปคกันก่อน เกียร์ 12 ครับ แล้วแน่นอนครับเกียร์ 12 ต้องมีเป็นกรองไฮดรอลิกหรือปั๊มคานเองจะมีลูกเดียวเท่านั้นเป็นเกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้ามาชมด้านซ้ายกันบ้าง มาชมด้านขวาและ ถังน้ำมัน TS 90 จะอยู่ตรงนี้นะครับ เติมตรงนี้ถ้า40มันจะอยู่ด้านหน้า แต่ TS 90 มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มาดู ตรงนี้ฝั่งนี้กันบ้างภายในเกียร์ 12 เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง 12 เกียร์ครับ เบาะนี้ถือว่าใช้ได้หน้าหลังคาโอ้โหหุ้มมาถือว่าสวยใช้ได้เลย คันนี้ถือว่าติดตั้งแอร์ได้ครับ ไม่ใช่ตู้ original ของมันจริงแต่ว่าตู้สภาพถือว่าติดตั้งสามารถติดตั้งแอร์ได้อยู่นะมาดูด้านหลังกันบ้างครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง กระจกมีครบอันนี้เปิดไว้ครับเพราะว่า แอร์ไม่มีมาครับจากนอก ตัวจ้ำ ชุดลาก กระบอกช่วยยก ครบ สวยใช้ได้ฮะ ตัวสลักก็น่าจะยังดีอยู่ นี่ฮะ สวยใช้ได้ครับ สภาพเดิมจากนอกครับยังไม่เคยใช้งานในไทย มาดูภาพโดยรวมครับสี มาดูมุมไกลๆหน่อยมาดูมุมไกลๆดูฝากระโปรงกันแล้วกัน หรือว่าทำสีดูไกลๆครับไม่ใช่ครับนี่สีเดิมครับแต่ติอย่างหนึ่งครับก็คือสีจะมีถลอกบ้างสีถลอก ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งจะเนียนเลยฮะ สีฝากระโปรงถือว่าเนียนใช้ได้นะ เนียนไหมนะครับหรือว่าทำสีกันมาเลยทีเดียว นี่พูดถึงสีนะครับ สีตัวรถก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่ต้องทำสีก็ได้พูดหนึ่งคันนี้ สีตัวรถตัวเครื่องก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่แบบเดิมๆครับ เดิมๆสีคันหน้า ก็ยังดีอยู่ดูด้านหน้าบ้าง ดูใต้ล่างด้วยครับ ถือว่าใช้ได้ครับดูฝั่งนี้กันบ้างครับ สีถือว่าใช้ได้ นี่ฝั่งนี้ใกล้ๆดูใกล้ๆครับ สีก็โอเคครับไม่ต้องทำสีใหม่แล้วสีเดิม ก็ยังโอเคอยู่ ยางหน้าเป็นยางขอบอะไรเอ่ย น่าจะเป็นนี่ยี่ห้อไฟสโตนนะครับประเทศไทยไม่มีขายนะครับนี่เป็นยางนอกครับเป็นยางเรเดียนขอบหาไม่เจอ เดี๋ยวลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ครับแต่ยางนี้ดอกถือใช้งานไปแล้วแต่ว่ายังใช้ได้อยู่ยังถือว่ายังมีดอกบ้างครับ อันนี้คนละยี่ห้อนี่ยี่ห้อเดตันครับ นี่เจอแล้ว 14.9 24 ครับและมีตัว R ขั้นกลางแสดงว่าเป็นข้างนี้ก็เป็นยางเรเดียนเช่นเดียวกันครับ ยางเรเดียนก็จะดีกว่ายางผ้าใบธรรมดาครับยางนอกที่รู้ๆกันอยู่ครับ ดีกว่ายางเก่าในไทยแน่นอนครับ